ไปเมฆ เรื่อยเรื่อย
โอเคครับ
<laughs> อะไรของมึงโอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม JAME เอ็น ที นะครับผมวันนี้นะครับผมผมได้ตื่นเช้ามาเลยนะครับเป็นเช้าอันสดใสใช่ไหมน้องชายก็วันนี้นะครับผมได้คิดแผนการอะไรออกหนึ่งอย่างนะครับผมเอ๊ะหลังชอบหลังมึงอยากขี่รถคันไหนมากที่สุด
เอาคันนี้
ใช่มึงอยากขี่เหรอกูจะขโมยคันนี้ให้มึงลองขับเอาปะ เอาปะล่ะ
กุญแจก็อยู่ได้ละ
อยู่ไหม อยู่ปะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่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 ก็วันนี้นะครับผมผมจะพาน้องหลังนะครับผมขับ X Max นะครับรีบไหมล่ะดูเอาอุปกรณ์มารอผมเลยเห็นไหมมันอยากขับมากเลยนะคันเนี้ยโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมผมจะพามันขับนะครับผม
เดินเข้าไปขโมยมา
เสือขโมยขโมยกุญแจนะมึงขโมยกุญแจมาให้กูเลยเหรอ
อือ
เก่งแท้โอเคครับผมเดี๋ยวก็รอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมขอจัดอุปกรณ์สักแป๊บนึงนะครับผมแล้วเราไปเจอกันนะครับผมให้มันลองขับว่าหน้าตาแบบขับ X Max ครั้งแรกมันจะเป็นไงมันไม่เคยขับเลยนะคันเนี้ยตอนนั้นพี่ตีให้ขับก็ไม่กล้าขับใช่ไหม
คันนู่นเคยขับอย่างเดียว
คันเออเคยขับคันนู้นที่ผมเคยสอนมันโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะให้มันลองขับนะครับผมมันตัวน้อยแล้วมันค้ำไม่ถึงนะครับผมโอเครอกันสักครู่ใช่ไหม ไปโอเคครับผมก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีเกมยิมมาแนะนำนะครับผมที่เล่นง่ายแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมและก่อนอื่นเลยนะครับผมจะบอกว่าใครที่สมัครครั้งแรกนะครับผมรับโบนัสเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมและใครที่บอกมาจากช่องผมนะ JAME เอ็น ที นะครับผมรับโบนัสไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมฟรีๆเลยนะหน้าตาเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเล่นง่ายโบนัสแตกง่ายแตกเยอะอีกด้วยนะครับผมเกมนี้นะครับและใครที่เล่นเว็บนี้นะครับผมเขาคืนยอดเสียทุกสิ้นเดือนนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายนะครับผมและใครสนใจนะครับผมก็ add ไปที่ at the room หนึ่งหกแปด ufa หนึ่งนะครับย้ำอีกทีนะครับผม at the room หนึ่งหกแปด ufa หนึ่งนะครับผมและเว็บของเขาเนี่ยไม่ผ่านเอเย่นนะครับผมมั่นคงและปลอดภัยฝากถอนโอนไวไม่มีขั้นต่ำนะครับผมเว็บของเขาไม่รับ True Money Wallet นะครับผมแต่รับทุกธนาคารเลยนะมีระบบฝากถอนอัตโนมัตินะครับผมเล่นง่ายได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมอย่าลืมไปลองเล่นกันนะครับผมโอเคไปรับชมคลิปกันต่อครับโอเคครับผมคือตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาหมวกให้มันใส่เพราะว่าคันนี้มันจะเร็วกว่า Super Cub เยอะเลยนะครับผมเพราะว่ามันบิดเฉยๆไงมันไม่ได้กำคลัตช์แล้วก็ลองใส่เกียร์แค่มันบิดเฉยๆมันเป็นออโต้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะให้มันใส่หมวกกันน็อกนะ ใส่เพื่อความปลอดภัย
โห มองซ้ายเห็น
เห็นเห็น นี่ เดี๋ยวขั้นแรกพี่จะขับไปก่อนนะแล้วเองค่อยขับทีหลังโอเคป่ะให้เองรู้ก่อนนะพี่จะสอนว่ามันขับยังไง หลวมไหมเนี่ย หลวมปะ กูกูถามว่าหลวมไหม <laughs> ไม่หลวมบ้าเลยดูอันนี้มันติดแงกเลยเนี่ยมา อืมได้อยู่แหละ แต่ก็ไม่ขับแรงหรอกโอเคไปเรื่อยๆมาขั้นแรกสตาร์ทบิดกุญแจตั้งสติก่อน เอ๊ะกดสตาร์ท โอเค ไปไปถอยหลัง มันจะพุ่งมันจะพุ่งกว่า Super Cub เพราะว่ามันบิดเฉยๆไงแต่ Super Cub แบบมันก็พุ่งอยู่เพราะว่า
ไม่มีเกียร์ด้วย
มันมีคลัตช์
อันนี้มันไม่มีเกียร์
ใช่อันนี้มันบิดเฉยๆนะ เห็นไหมเห็นไหมมันจะพุ่งเห็นไหม
เออมันพุ่งอย่างเดียวเลย ต้องค่อยๆบิด
เออค่อยๆไปเรื่อยๆบิดเฉยๆอ่ะให้เราประคองรถให้อยู่อ่ะก็ไปได้เรื่อยๆเลย แรงนะ ก็แรงอ่ะ เดี๋ยวให้ลองขับเดี๋ยวให้ลองขับสักสองสามรอบ ไปเรื่อยๆกัน อ่าชมไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเดี๋ยวให้น้องมาลองขับสักสองสามรอบนะทุกคน ก็แรงอ่ะ <laughs> เอามือกดสวิตช์ทำไมอ่ะ เอ๊ เดี๋ยวพี่ขับให้เองนั่งก่อนนะแล้วก็ดูว่าพี่ขับยังไงพี่จะสอนแหละ ไปเรื่อยๆ ขับไม่ยากหรอก โคตรแรง เออแรง
แรงเลยอ่ะ เอาใครมาถางวะเนี่ย
คนตัดหญ้าพี่เองอะน้องชาย
ใคร
เขามีคนตัดหญ้ามาหาแล้ว
ป้ากิมเหรอ
ฮะ
ป้ากิมเหรอ
เมื่อกี้เขาจะมาตัดอยู่นี่ทำไมล่ะ เดี๋ยวเราไปเรื่อย อ่าดูนี่ อันนี้คันเร่งเหมือนกันเลยคันเร่งเบรกมีสองฝั่งเป็นเบรกอันนี้เบรกหลังอันนี้เบรกหน้า จะเป็นสองฝั่งนะดูฟัง
แต่เราควรจะเปลี่ยนจากมากกว่านะ
ฟังได้ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยิน
แล้วเวลาขับมองซ้ายแบบที่พี่สอนมองซ้ายมองขวามองหน้าแล้วก็ถ้ามีกระจกหลังก็มองข้างหลังด้วยเผื่อรถมาข้างหลังก็บิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ บิดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะชินมันจะขับง่ายกว่า Super Cub รถมีคลัตช์อ่ะขับยากกว่าอันนี้มันบิดเฉยๆไงเห็นไหมแต่ว่าเวลาแรงกระชากเราจะไม่รู้บางคันรถกระชากเบาบางคันรถกระชากช้าอ่ะดู อันนี้กระชากแรง เห็นไหมมันจะกระชากแรง อ่าเพราะว่าซีซี มันสูงเข้าใจไหมเนี่ยที่พี่ให้ดูเนี่ย เออจะกระชากแรงเหมือนรถมีคลัตช์เลย นะ แรงจริงนะฮะแล้วก็ขับไปเรื่อยๆก่อนแบบเรายังไม่คุ้นชินแล้วก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อน ไปเรื่อยๆอ่ะเองลองขับ
เคยขับแรง
ขับได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าแล้วก็เวลาเบรก ตั้งสติด้วยเพราะว่ามันจะเบรกไม่เหมือน Super Cub นะ Super Cub จะมีเบรกตีนนะอันนี้เบรกมืออย่างเดียวเลยนะไปเรื่อยๆ ไป เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบใจเย็นๆใครที่ยังไม่เคยขับ automatic ลองขับเพราะว่า automatic เนี่ยจะเป็นรถผู้หญิงแล้วก็เป็นแบบขับง่ายไปไหนมาไหนสะดวกนะครับผมบิดอย่างเดียวไม่ต้องใส่เกียร์กำคลัตช์อะไรหรือว่า ไม่ต้องแบบ เวลาชะลอรถก็ไม่ต้องกำคลัตช์อะไรนะครับผมจะเป็นรถที่ขับง่ายมากผมก็ชอบนะแต่ก็อยากได้อยู่ X Max ไปเรื่อยๆต้องรีบ โอเค เก่งนะมันขับเก่งนะแต่มันขับเป็นง่ายรถแบบนี้เป็นง่ายทุกคน เนี่ยสอนเลยสอนให้หลังก็เป็นแป๊บเดียวแต่ว่าขามันยังค้ำไม่ถึงเฉยๆมันจะสูงอ่ะ อ่ะหลังลองจอดก่อน เดี๋ยวพี่ค้ำให้ลองจอดปึ๊บเข้าจอดใช่ไหม เอาเวลาเราดับรถ ปึ๊บเวลาเราดับรถทำไงเปิดกุญแจบินหมุนให้สุดกำเบรกข้างหนึ่งเพื่อ เวลาแบบรถมันคันเร่งค้างหรือว่ายังไงกำไว้ข้างหนึ่งแล้วกด โอเค มองซ้ายขวาก่อนจะออกรถ อ่ารถมาคันหนึ่งใช่ไหมปึ๊บเราออกรถเลยเพราะว่ารถไม่มีแล้วเราออกรถเลยไปเรื่อยๆ ปล่อยมือปล่อยมืออีก ไป อ่าขับเข้าฝั่งก่อน ไปเรื่อยๆ อ่าโอเค ไป เรื่อยๆเรื่อยๆต้องรีบ มองซ้ายขวาหน้าหลังให้ดี นะหน้ารถข้างหน้ากลางถนนซ้ายถนนโอเคพี่สอนไปแล้วใช่ไหมอ่า เออเป็นไงขับ X Max โคตรหล่อแต่ขายังค้ำไม่ถึงนะขายังค้ำไม่ถึงทุกคน เออไปขับไปเรื่อยๆต้องรีบ แซงหน่อยก็ได้แซงหน่อยก็ได้เออคันเร่งหน่อยช้าไป รอบนี้รอบนี้ใส่หมวกกันน็อกแล้วนะทุกคน เออ เท่เกิน เบาตรงนี้เบา กำเบรกหน่อยกำเบรกหน่อยเออกำเบรกหน่อยไม่ต้องแรง มองซ้ายเอ้ยมองขวามองซ้าย มองซ้ายมองข้างหน้ามองหลังมีรถเปล่าไป โอเคมองรถโอเค ไปเรื่อยๆ รถหลังมาแอบเขาหน่อยรถหลังมาแอบหน่อย โอเคแอบฟังเราให้เขาไปก่อน เอ โอเคสวยงามเริ่มขับไปแล้วเนี่ย นี่ ขับง่ายไงทุกคนรถ automatic มันขับง่ายอยู่แล้วมันบิดอย่างเดียวแต่ว่าเราแค่ระวังตัวเฉยๆคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เจมนะครับผมอยากให้เจมลองสอนมันขับคันไหนก็บอกเจมมานะครับผมแล้วเจมจะสอนมันให้นะครับผมแล้วก็จะสอนทุกคนด้วยคนที่ก็ยังขับรถไม่เป็นนะครับผมก็ลองขับขับอยู่แถวบ้านนะครับผมถ้ายังไม่กล้าอย่าเพิ่งออกถนนใหญ่นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันบ๊ายบายนะครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย